รูปแบบในการเรียงตัวของเสาเข็มด้วยว่าเรียงยังไงมันถึงจะถึงจะเป็นเสาเข็มเหมือนกันแต่การเรียงที่แตกต่างกันก็อาจจะทำให้ ประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลการป้องกันทะเลป้องกันเขื่อนเอ้ยป้องกันคลื่นเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นในแง่ของเราเรารู้ได้ไงว่าอย่างไหนมันจะดีกว่ากันก็ต้องทำการทดลองหรือว่าการทดสอบนะถ้าเกิดไปทำในของจริงก็นานกว่าจะได้วัดข้อมูลได้เก็บข้อมูลได้งั้นง่ายที่สุดก็คือสร้างแบบจำลองขึ้นมาแบบจำลองนี้เราเรียกว่าแบบจำลองแอ่งคลื่นนะคะ
โครงสร้างหลายๆชนิดนะที่วิศวกรก็ใช้ไอ้เทคนิคตัวนี้แหละค่ะเทคนิคของแบบจำลองแอ่งคลื่นจะมีระยะ กัดเซาะนะคะเพียงพอที่เราจะรับได้เพราะฉะนั้นต้องมีการ ทำแบบจำลอง เปลี่ยนขนาดเปลี่ยน ระยะห่างนะคะเปลี่ยนความยาวนะคะมีทำหลายอย่างเปลี่ยนความสูงก็มีจะมีทั้งเป็น breakwater หรือว่าเป็นกันคลื่นแบบจมน้ำหรือว่าพ้นน้ำแบบไหนมันดีกว่ากันนะคะแบบไหนคือถ้าอยากเป็นแบบจมน้ำเนี่ยสวยงามว่าประสิทธิภาพในการป้องกันหลักมันดีกว่าหรือว่าน้อยกว่าแบบพ้นน้ำเพราะฉะนั้นในแง่ของการศึกษาเนี่ยเราต้องใช้แบบจำลองตัวนี้ในการช่วย ในในส่วนของกรอยหรือว่า jetty ก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็น jetty นี้เป็นกรอย หลังจากที่มันมีการเอาสร้างเหล่านี้ไปติดในทะเลหรือว่าไปติดตามชายหาดแล้วเนี่ย หรือว่าระยะของการงอกเนี่ยนะคะมัน เป็นยังไงนะคะความยาวของ breakwater ของหรือยาวแค่ไหนถึงจะป้องกันชายฝั่งได้นะถ้าสั้นมากๆมันก็อาจจะป้องกันได้นิดหน่อยแล้วมันก็ไม่สามารถป้องกันได้ทนน้ำทะเลไม่ได้ทนแรงของไม่ได้นะคะงั้นก็ในเรื่องความยาวต่อระยะของ อ่าเรื่องของการหรือว่าระยะของการกัดเซาะในฝั่งเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ในการพิจารณาวางโครงการป้องกันชายฝั่งของประเทศ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่มีลักษณะที่เขาเรียกว่า ซับซ้อนมากขึ้น เป็นเป็น ที่หรือว่าเป็นเขื่อนกันคลื่นนะคะ กัน กัน ทรายและคลื่นนะคะที่วางอยู่บริเวณปากแม่น้ำนี่ก็จะมีรูปร่างแบบต่างๆทำไมต้องมีรูปร่างแบบต่างๆเพราะว่า ลักษณะของคลื่นกระแสน้ำมันมีการผัน เวลาพยายามที่จะหารูปร่างที่จะสอดคล้องหรือว่าเหมาะสมที่จะช่วยทำให้ชายฝั่งด้าน น้ำเนี่ยมีเสถียรภาพรวมทั้งสามารถให้เป็นช่องทางเข้าออก ได้อย่างยาวๆหรือว่านานหน่อยนะคะมันก็ต้องมีการศึกษาว่า ถ้าเป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ยลักษณะของคลื่นที่เคยเข้ามาแล้วมันเป็นโครงสร้างมันจะมีการเปลี่ยนแปลง คลื่นของกระแสน้ำทำให้ ด้านเหนือน้ำและใต้น้ำเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเพราะฉะนั้นต้องมีการศึกษาในหลาย มากนะก็มีการเปลี่ยนแปลง รูปร่างขนาดตลอดเวลาจะโค้งแค่ไหนดีนะ ยาวแค่ไหนดีนะถึงจะช่วยรักษาเสถียรภาพของชายฝั่งได้แล้วก็ต้องมีการทดลองนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกรอยอ่าอันนี้ เด็กกรุงเทพนะคะอันนี้จะให้ ดูในส่วนของ วิธีการนะคะการทำนะคะอ่าอาจจะรบกวน คุณ ที่จะช่วยตอนนี้สำหรับโครงการที่ที่ ตอนนี้นะคะเราก็พยายามว่า ชายฝั่งประเทศไทยเอ้ยตรงชายฝั่งกรุงเทพนะคะมีการ ชายฝั่งค่อนข้างมากแล้วก็มีการกัดเซาะสูงนะคะแล้ว เดิมเนี่ยกทมหรือว่ากรุงเทพพยายามที่จะหา นะคะในแง่ของการป้องกันชายฝั่งพยายามทำซีวอลทิ้งหินลงไปนะคะป้องกันชายฝั่งเราถือเราเรา โครงสร้างสิใช้หิน นะทิ้งลงไปป้องหินขนาดใหญ่ๆเนี่ยน่าจะช่วยบรรเทา ขึ้นได้ พอหินไปใน พื้นที่บริเวณนี้ถ้าเป็นพื้นที่หาดธรรมดามันอยู่ค่ะ ดูนะคะอย่างพวกนี้เขาอยู่ งามนะคะป้องกันได้แต่พอมาเจอพื้นที่ตรงนี้เป็นหาด ร้อยล้านแล้วค่ะแล้วก็ไม่สามารถป้องกันได้เพราะฉะนั้นในแง่นี้ ทุกคนก็เดือดร้อน เยอะจะทำยังไงกันดีนะคะก็มีคนเริ่มคิดว่าเอาเอาแบบ เป็นกำแพงไม้รวกนะคะจากที่บอกว่าไม้เคยแล้วใน แต่ว่ามันอยู่ได้ตัวนี้นั่นก็แต่ชาวบ้านเขาพยายามป้องตัวเองอยู่ หรือว่าไม่พยายามทำถ้าหน่วยงานยังทำอะไรให้เขาไม่ต้องดูแลตัวเองนะในแง่ กำแพงกันคลื่นนะคะแบบคอนกรีตนะรู้ว่ากำแพงกันคลื่นทำให้คลื่นขนาดใหญ่ขึ้นกัดเซาะยิ่ง เอา เสาไฟฟ้าใช่ไหมคะใช่ค่ะเสา ก็สร้างง่ายทำง่ายราคาถูก แล้วก็ น่าจะลดพลังงานคลื่นได้แล้วปักไป ลึกๆก็น่าจะ ทำเองอ่าอันนี้ก็ก็ก็ต้องมาว่าแล้วมันปักยาวแค่ไหนปักขนาดไหนถ้ามากดีไหมคะ เออ ถ้าปักมากๆก็แพ้ ปักมากๆก็แพ้ห่างๆก็ดีนะคะถ้าได้ถูกแต่ว่าห่างกันมากคลื่นก็พาเข้าไปหมดผ่านเข้าไปหมดเลยกันคลื่นไม่ได้ก็เสียอีกเพราะฉะนั้น รู้ว่าแล้วมันปักขนาดไหน ขนาดไหนถึงจะเอาเอาที่จำนวนต้นที่น้อยที่สุดและประสิทธิภาพป้องกันสูงที่สุดอันไหนล่ะที่เหมาะสมนะคะว่าจะทดลองทำถูกไหมคะทดลองทำในทะเลก็นานทำในแบบจำลองดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของ งานวิจัยของคุณเมธาฤทธิ์นะคะรบกวนคุณเมธาฤทธิ์นิดนึงค่ะ เรื่องอันนี้
การศึกษาตัวนี้ครับเป็น pile breakwater ตัวนี้การลงทุนก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนเสาที่ใช้ครับ คือทางเราก็คือวิจัยว่า คือหาต้นแบบที่มีทางคณะวิทยาศาสตร์ที่เขาไป ปักเรียงไว้ครับซึ่งเคยได้ยินหรือเปล่าครับเป็นเสาสามเหลี่ยมนะครับ คือลักษณะของเขาจะมีจะระยะสองสองเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ทางนี้ก็เลย จัดจำนวนเสาที่เขานะครับแต่ลองจัดเป็นสองแถวเนื่องจาก จากการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าระยะห่างระหว่างเสา ที่มันมากเกินไปนะครับจะไม่มีผลของความเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งเมื่อไม่มีผลความระยะที่มันสามารถลดคลื่นได้มันก็จะมีขอบเขตที่ใกล้ กันคลื่นแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา จัดเรียงมากขึ้นนะครับ ผลของความเป็นกลุ่มก้อนตัวนี้ครับ สามารถลดคลื่นในพื้นที่ที่ ห่างไกลได้มากขึ้นครับผม โดยการศึกษาก็ทำใน แอ่งคลื่นครับ
วัตถุประสงค์ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ศึกษาก็คือเพื่อศึกษา ตัวคลื่นครับมีภาพในการลดความ ได้มากน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็ นอกจากนี้ยังมีการศึกษา ทดสอบการเปลี่ยนขนาดของคลื่นต่างๆครับ รูปแบบหนึ่งอาจจะเหมาะกับคลื่นที่มีความสูงมากๆไม่สามารถลดความ คลื่นอย่างเงี้ยครับก็เลยทำการ ลองหลายความคลื่น ขอบข่ายการศึกษาก็มาศึกษาในแบบจำลองแอ่งคลื่นครับ คลื่นใช้ตัวนี้จะเป็นคลื่นสร้างจากเครื่องกำเนิดคลื่นหลังครับซึ่งในของจริงในทะเล มันจะคลื่นที่เกิดจากในทะเลคือเกิดจากลมนะครับแต่ว่าในห้องทดลองไม่สามารถสร้างจากลมได้ก็เลยใช้เป็นกระดานสร้างคลื่น
ไอ้แบบสวนสยามก็ทำแบบนี้ป่ะ
ใช่ครับ
สวนสยามเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ใช้บังคับด้วยมอเตอร์ครับสร้างคลื่นขึ้นมา
โยกมา
แล้วก็เขื่อนกันคลื่นตัวนี้ครับที่ผมใช้คือใช้เป็นเสาเข็มกลมแต่ของจริงที่เขาสร้างสามเหลี่ยมแต่เนื่องจากว่าผมคิดว่าลักษณะของรูปแบบเสา ไม่น่าจะมีส่วนสำคัญมากเนื่องจากว่าเวลาเราจัด ระยะห่างระหว่างเสาตัวนี้ ถึงแม้จะมีรูปรูปแบบเช่นเป็นสามเหลี่ยมเป็นกลมหรือสี่เหลี่ยมแต่อิทธิพลของความเป็นกลุ่มนะครับคือลักษณะการลดมันน่าจะใกล้เคียงกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีการใช้เสาไม้ไผ่อะไรพวกนี้ซึ่งลักษณะเป็นเสากลมนะครับคิดว่า ทดลองนี้อาจจะมีประโยชน์ในการใช้ในการปักเสาไม้ไผ่ของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าการลงทุนจะมาสร้างเป็นคอนกรีตอะไรพวกนี้จะเป็นลงทุนชาวบ้านเขาใช้ไม้ไผ่คือสามารถหาได้ในท้องถิ่นนะครับ